อ่ะ เรากลับมาว่ากันต่อเรื่องสถานการณ์ของข่าวสารนะครับอ้าวนี่เป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวรอคอยนะฮะอีกครั้งหนึ่งเราก็มีหน้าที่แจ้งกับทุกผู้ชมนะครับ งานท่องไทยท่องโลกครั้งที่ 7 ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับจัดงานท่องไทยท่องโลกครั้งที่ 7 ภายใต้แนวความคิด
Let's Travel ภาค 2 ค่ะ เริ่มแล้ววันนี้ถึง 16 ตุลาคมนะคะ โดยบริษัท Kavin Intertrade ร่วมกับศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ จัดงานนี้ขึ้นที่บริเวณเซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราค่ะ
ก็จะมีทั้งโรงแรมรีสอร์ทบริษัททัวร์ทั้งในทั้งต่างประเทศรถเช่า ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเข้าร่วมกว่า 100 บูธ มีส่วนลดสูงสุดถึง 60% นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโซนทะเลอันดามันก็มีโรงแรมรีสอร์ทโซนฝั่งตะวันออกโซนอีสานและก็โซนภาคเหนือด้วย โปรโมชั่นก็มากมายนะครับทุกผู้ชมฮะอย่างรถเช่าก็590 บาทเริ่มต้นรีสอร์ทก็980 บาทเริ่มต้นเขาจัดเป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะไปซื้อหากันนะฮะ ทัวร์ก็มีทั้งในทั้งต่างประเทศให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกาะหลีเป๊ะที่สตูลทัวร์ภูเก็ตพีพีเกาะไข่เกาะราชาอย่างนี้เป็นต้น ราคาเห็นแล้วจะตกใจนะฮะ ก็ต่างประเทศมีไหม
มีค่ะ เกาหลี ญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง ไต้หวัน พม่า โปรโมชั่นทัวร์ไปเกาหลีนี่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 15,555 บาท
แล้วก็ยังมีกิจกรรมบนเวทีประมูลห้องพักโรงแรมรีสอร์ทราคาเริ่มต้นที่1 บาทอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ก็น่าสนุกสนานสำหรับคนที่สนใจเรื่องการวางแผนการท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลท่องเที่ยวแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะช่วง high season มาแล้วนะคะ
เริ่มแล้วนะฮะถึง 16 ตุลาคมนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับ
ค่ะ
อ่ะว่ากันต่อ เดี๋ยวจะมีรายงานสดมาจากประจัน